สวัสดีจ้ามื้อนี้พบพ้อกันจ้ะพี่น้องสาวผู้พามาเลาะโคกเลาะป่าจ้ะมื้อนี้สาวผู้พามาขุดมันจ้ะมันเทียนพี่น้องเดี๋ยวสาวผู้สิให้เบิ่งเครือมันจ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะเครือมันเทียนหรือว่ามันนกจ้ะบางคนอาจสิรู้จักแล้วเนาะบางคนอาจสิบ่รู้จักอาจสิบ่เคยกินเครือมันไหลลงมาก็สิเบิ่งน้ำเครือมันนี่แหละจ้ะเฮาก็ขุดแต่ว่ามันอันนี้เลิกเด้จ้ะมันเทียนจ้ะมันอยู่ดักเนี่ยสาวผู้ขุดลงไปแล้วมันสาวผู้สิดึงขึ้นมาให้เบิ่งขุดยากเลยจ้ะมันนี่มันคนละหัวตัวนี้แม่
ยังเกิดอยู่ หัวหัว
โอ้ที่พ่อว่าแม่
สองหัวเห็นปะ
แม่นเลิกจ้ะพี่น้องแต่บ่เคยขุดนี่คือว่าขุดบ่ได้เลยจ้ะนี่เลิกคักเลิกแน่ปานขุดอึ่ง
ข้างหัวมาข้างหัว
ขาหักใหม่จ้ะ
สับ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 เลยห่าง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 จอละมือจอขาดเนี่ย
ขาดจ้ะอู้เสียดายเดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่โอ้บ่ได้เอามีดมาเนาะมันขาหักใหม่จ้ะธรรมดามันก็สิยาวยาวเด้อจ้ะนี่นี่ต่อกันมึงนะขาหักใหม่เลยได้แค่นี้จ้ะเดี๋ยวอีกหัวหนึ่งสะพุดดึงขึ้นมากันขาหักใหม่อืมอืมพี่น้องไม่ได้เอามีดมาปาดกับขวนมันนี่จ้ะสุดพอดีเนาะแม่ดึงขาด
เจ็บเลย
เสียดายนี่จ้ามันเทียนหรือว่าบางพื้นที่เพิ่นเอิ้นมันนกเนาะสาวผู้เห็นในคลิปถามว่าเอาไปเฮ็ดหยังได้แน่ก็เอาไปนึ่งไปต้มแล้วก็เฮ็ดหวานก็ได้เด้อจ้าเด้อนี่แซ่บจ้ะ <laughs> เพิ่งเข้ามาแล้วจ้ะก็ก็ขุดได้แน่แล้วจ้ะเนี่ยมันขาหักใหม่แล้วจ้ะส่วนมากมันก็เลยหักปกติมันยาวเด้จ้ะนี่ยาวนี่ส่วนสิก้นได้มันเลิกนี่จ้ะยามเราเอาหัวมันแล้วเราก็สิถมไว้ให้มันเป็นหัวอีกปีหน้าเด้อจ้ะถมขี้ดินไว้ก็สิใส่หัวอีกจำบ่ตายปีหน้าเราก็สิได้มาก้นอีก
ครับมันอยู่เพื่อ
พันกกใหม่อยู่พี่น้องเครือต้องเลือกเครือใหญ่ๆเติบเด้อจ้ะหัวจังสิใหญ่แน่เนาะ
อืมนั่นแหละ ตั้งใจอยู่นู่น
ได้อีกเครื่องหนึ่งไงวะ
อุ่นทั้งผลหัวทั้งผลคนละเครือ
ใส่ถุงมือบ่ได้ได้อจ้ะมันเมินเสียม ใส่ถุงมือนี่ขุดบ่ได้ เราต้องจับขี้ดิน โอ้หากใหม่อีก ยันได้เปลี่ยนเครืออยู่ นี่จ้ะ เบอร์อันนี้ก็หากใหม่ไงอันนี้ก็หากใหม่ไงพี่น้อง <laughs> ได้สองหน่อยๆอันนี้หัวเก่าเด้อจ้ะ เนี่ยอันนี้หัวเก่าเพิ่นนี่ มันมีหัวเก่าหัวใหม่จ้ะมันเทียน เนี่ยนี่หัวเก่าจะพูดดึงมาให้เบิ่ง เนี่ยหัวเก่าเพิ่นปีกายนี่จะกินบ่ได้เอาไปหนึ่งกับบ่สุกจ้ะนี่ นี่หัวเก่า นี่หัวใหม่จ้ะ เนี่ยหัวใหม่ แต่ว่ามันสิบ่สุดดอกหากใหม่มันหนีบไป ยาวเด้แต่มันอันนี้ยาว ยาวคือเทียนน่ะจ้ะเพิ่นก็เลยเอิ้นมันเทียน บักใหญ่เลยอุ้ยพี่น้องบ่สุดขาหักใหม่ อืมแค่นี้แม่บักใหญ่เลย
อืม
มันดึงลงอีกก็นะ
นี่เสียงเยอะแบบ
โอ้ยอยู่ลึกๆคุณพี่น้อง
ไม่ได้หรอก
เลิกคักเลิกแน่บ่ได้ดอกจ้ะ
สอนยากสอนยาก
ปานขุดอึ่ง
โอ้ เงี้ยวแท้
<laughs> สันกองดองกองดองลงไปดิ เลิกแท้ๆได้มันอันนี้ ก้นยาก นะพี่น้องเห็นหัวบ่ มันไปทางดักเนาะมันเลยเลิก เอาได้บ่เนาะ บ่ทันได้สุดอีกอยู่เด้ กูแม่ไปตะพืดตะพื้เด้ เลิกแล้วจ้า
จุดนี้สุดจ้ะ
น้องมึง หัวนี้เด้อ
ช่วงเที่ยงเป็นไง เที่ยงแล้ว
คือ ไอหัวงามเหรอพี่น้องได้สุดจักเทือแน่ ข้าตั้งแต่หากใหม่ไรอุ้ยหัวนี่แม่พอ
ไม่สุดเก่าละหักอยู่
เอา <laughs> พี่น้องมายังไปต่ออีกอยู่
ไม่สุดของสุดเที่ยง
<laughs> โอ้ เบิ่งดูล่ะ เกือบซ้ำแขนคาแขนหรอเบิ่งดู โอ้ย ยังบ่สุดเด้อ
ไม่สุดเลย
ยังบ่สุดพี่น้อง
ใส่บ่
เบิ่งหัวเก่าเพิ่นพุ่นล่ะ หัวเก่านี่มันสิหนึ่งบ่สุกจ้ะ
มันเหี่ยว
มันสิเป็นจังซี่คือเก่านี่
มันเหี่ยว
แม่น เอ้ยพี่น้อง หัวนี่แค่นี้หน่อยเองเด้เบิ่งเนี่ยเนี่ยเครือ เห็นบ่บุ
เอ๊ะ
<laughs> นี่เครือจ้ะ เออ เออ กายตาพี่น้องเขาสิใส่จังไดมันสิบ่หักซะเด้อ
มันจะนั่นนะครับ
<laughs> หักคือเก่า
เอาเอาเอา สุดบ่ล่ะ บ่
สุด
สุดอยู่
สุดสุดสุดจ้ะ อันนี้คือว่าเครือบ่ใหญ่ เครือไม่ใหญ่จ้ะตัวนี้ได้แค่นี้
อืม
แต่ว่าก็สุด
สุดอยู่ที่นี่
เนี่ย เก็บจ้ะ
นี่ จับ
เครือจ้ะ
จุ่มเดียวละ
เครือมันจ้ะเครือมันเทียน
แต่สิอยู่จุ่มมีจักหัว จุ่มเดียว
<laughs> นี่จ้ะเครือ อันนี้คือว่าหลาย หลายเครือเนี่ย
นอนใหญ่อยู่
แต่ว่าอันน้อยเลย
น่าจะมีใหญ่อยู่
น้อยสองอัน เบื้องสาวผู้สิขุด ก็หมด
โอเค
นี่เดียว
ถ้ายังเจ็บท้ายของเจ็บของ
หมดอันนี้ แต่ว่าฮะขาหักใหม่ก็
ข้าดอกข้าดอก ตัวนี้ต้นไม้ไง ต้นไม้
ฝนกับพ่อลิ้นลิ้น <laughs> ให้เบื้องหลุม เบื้องหลุมพี่น้อง
อืมล้มครับล้มเลย
<laughs> ขุดอึ้งบ่เป็น <laughs> ครึ่งขาแล้ว ความพยายามสูงได้ขุดมันอันนี้ คือจังไดเนาะ
ไป จำไป เอาเสียมสสองหัวเป็นเอาเสียมสับลงนี่ไหม บ่บ่บ่ตอนมันขาดไหมเออเออเพราะมันเป็นหลุดออกใช่ไหมหลุดออกกินใช่ไหม
สองสามหัวก็ได้อยู่เนี่ย
เออ เออเออเออ มันค่อยกินกินตรงนี้ เออ เอาเอาเอาไปขาดเออ ค่อยดีลงเลย เออค่อย
นั่นเลยล่ะ
เก็บดินมากันเก็บ
ว้า หักแล้วพี่น้อง
โอ้
ป๊าด เบิ่งดูล่ะ
มันปลอมครับชัดเดียวครับ
เบิ่ง
อืม
ป๊าดมันมันอันนี้ตัวนี้ไหม
เออ
บักไง
สุดป่ะบ่เลย
บ่บ่สุดจ้ะ ตัวนี้ก็บ่สุด
บ่สุดเออแน่นอน
หั่น น้อยหนึ่งแต่ตัวนี้เหลือหลายตัวนี้หัวใหญ่ เห็นบ่จ้ะ จุ่มเดียวเลยจ้ะเนี่ยอันนี้ก็เอาได้นี่ หัวหัวหัวไม้ตัวนี้คือหัวเก่า
หัวไม่หัวหัวหนึ่ง
ที่เป็น รีบๆดำดำ หวานเด้จ้ะนี่ไม่ไหม้น่ะหัวไม่ไหม้น่ะหวาน
นะครับจุ่มเดียวพอเดียวมันแค่จุ่มเดียวครับ
<laughs>
แค่อะไร
อันนี้อันหัวขาดมัน ดินมันแกนน่ะจ้ะบางสะโพกฝนพอลิ้นลิ้นนี่ไหม แล้วสิขุดอีกอยู่ ได้แน่แล้ว
นะครับแค่ต่อไปครับเนี่ยจุ่มเดียวกันละ อืม
สามเครือ
อืมแค่ในจังหัวจะมันละ
มาลุ่นจ้ะมาลุ่นหัวใหญ่ซ้ำไหน
อืม ไอ้ยังมีตัวใหม่ใช่หรอก ง่ายหรอก นี่ห่างใหม่ปะ
ดินดินแข็ง
นี่เดี๋ยวก็นี่ละ ก็เดี๋ยวก็นี่ละ
ดินหอย
จับหัวมันนะ เป็นปุ๊ดตัวไหน
เห็นบ่ พี่น้อง มืดเด้อ
จับหัวเห็น
นี่จ้ะ มันมันบ่ทันได้สุดเด้อจ้ะ ดูย สิเอาสุดคงสิบ่ไหวจ้ะ ดินแก่น ว้า สุดส่วงแขนเลย สะโพกหักแล้ว เนี่ย จ้ะ เนี่ยซ้ำนี่ยังบ่สุดพี่น้อง หั่นเบิ่ง บ่สุดอีหลีจ้ะแต่สิให้เฮาเอาสุดนี่คือสิบ่ได้จ้ะยาวแห้ง เงืดมันอยู่เนี่ยยาวแห้ง โอ้
นี่สิฮัก เลี้ยงกาทนเลย
ป้าพี่น้อง คักแน่เนาะ มันก็สิขุดอันสุดอยู่จ้ะแต่ว่าดินมันแห้งแก่นปึกๆอยู่ เนี่ย ดินแห้งแห้ง ส่วนสาวผู้สิก้นสุดอยู่ ขุดลงไปต่อบ่ได้แข็งกือดือเลยดินไหม ก็จ้ะมึงเคลียร์นี่ได้บ่นี่
เดี๋ยว ครับหัวหนึ่งครับการเป็นเลี้ยง
หัวนี่อยากเคลื่อนหน่อยก็ตัวนี้จ้ะนี่ เครือแตกต่างกันได้จ้ะนี่ถ้าตัวใดเครือใหญ่เนี่ยหัวใหญ่เนี่ยเห็นบ่ ตัวนี้เครือหน่อยก็สิพอดีอยู่ แต่ก็เอาได้อยู่
นี่มันมันสอดลงมาแล้ว มันเลิกแล้ว สองเคี้ยวมาเป็น มันสองเคี้ยวดิ
สองมันหน่อย สุดแล้ว
สุดแล้วเอาหางเลย มันได้
นี่จ้ะถ้าเครือหน่อยก็สิสุดซ้ำนี่จ้ะ หัวหน่อยตามเครือ นี่ก็แซ่บคือกัน
เดี๋ยวไป
ตัวนี้มันน้อยตัวนี้บ่เอาดอก เดี๋ยว
สุดแล้ว
สุดพอดี
สองเคี้ยวกัน
อ๋อเครือหนึ่งมีสองหัวเอาหัวตะเคยเห็น อันนี้หัวเก่ามันต่างหากเลยจ้ะ
เออโอ้
เนี่ยปกติแม่เห็นแต่เครือหนึ่งมีหัวเดียวกับหัวเก่าอันนี้มีสองอันเอาไปแล้วอันหนึงจ้ะ
มันซ้อนกัน ไม่เคี้ยวใหญ่เด้
มาถือหมองนะเฮา
แต่เอาไง
<laughs>
ส่วน สุดยอดไหม นะครับหัวมันกระเด้กระดิ่งไปหรอวะ
เดี๋ยวเห็นบ่จ้ะ
หัวมัน
ตรงเนี้ยเนี่ยคือว่าอันนี้เครือมันกว่าแต่พวกขุดดินออกแล้ววุ้นอยู่เลิกๆปุ่นล่ะ บ่แม่นตื้นๆเด้จ้ะ โอ้ย ตรงไหน
ชอบไหม จับหัวครับ มันกันจับหัว เดี๋ยวสองหัว สองหัวป่ะ
นี่หัวเก่า
ก็คือให้ แปรเสีย
อันพระ
มันบ่หลายหรอกน้อยๆนี่หรอก
ว้าวพี่น้องว้าวอุ้ย บ่ทันได้สุด <laughs> มันหักจ้าใส่ละนี่เห็นว่าจ้า
ไม่ยอมหรอกวะ ไม่บ่หลายหรอกมันเห็นอยู่
พี่น้องพี่น้องว่าจักเม็ดเนี่ย ป้า ต้องมีความอดทนเติบเด้จ้ามึงบ่แม่นตื้นๆเด้ล่ะ พูดล่ะ
ไม่เอาเข้าขึ้นมา
พูดล่ะหัวเข่าสาวผู้ ปัดถ่ายถึงบ่
เจอเห็นอยู่ จุดปัดกูละ
มึงไก่ๆเด้อ มึงห้อยไก่ พี่น้อง ขายแพงเด้อจ้ะ มันขุดยากนะบ่แม่นหยังดอกแต่ว่าก็แซ่บพร้อมนะมันสิเป็นรสชาติเหนียวๆเนาะเฮานึ่งแล้วมันสิยำแล้วมันสิเป็นเหนียวแซ่บ จ้ะ
เออ เนี่ยเอาลาดดูครับ เออ
ดกครับ
อืม
ดกครับ
อืม นะครับ อย่างนั้นนะ
สับเลยได้บ้างมันเลิกหลาย มันเชียวขึ้นบ่ได้มันเลิก
นี่หัวใหญ่ก็อ้วนอ้วนดีแล้วสมบูรณ์ทั้งแต่
พี่น้อง
โอ้สมบูรณ์ดีแล้ว
สับเอาดินแก่นข้างล่างขุดบ่ถึง จ้ะ
สมบูรณ์ดีว่ะ
ใหญ่แบบคืนหนึ่งเนาะ ไม่น้อยๆเนาะ นี่ เห็นบ่
อืมเนี่ย
สุดแขนเด้พี่น้อง บ่สุดอยู่ ก้นบ่ถึงดอก
จะได้ไปหรอวะหน่อย
ใหญ่อยู่ ใหญ่หัวนี่ใหญ่ก็มู่
อ้วนกุรุเปีย
อ้วน ตะกล้องเก็บ
ครับ มัน
เลิกคัก
อืม
เห็นบ่เนาะมืดอ่ะ
อืม
มันหักไหม หัวบักใหญ่จ้ะ
อืม
มันหักจ้ะ
โอ้สนบ่
ยังบ่สุด ยังบ่สุดจ้ะล่ะ ตัวมันมึง
อืม
ยังไม่สุดจ้านี่เห็นบ่ขาวๆ
อืม
บักใหญ่เด้อจ้ะ
ไม่ใช่มันละ
เนี่ยใหญ่สุดอ่ะ
นี่ครับ อย่างนั้นนะ สวยงามดึง คือปลาไหลละ โอ้นี่คือปลาไหลละคืออะไร
อันนี้กินบ่ได้เด้อจ้ะ อันนี้หัวเก่าตะปีกายนี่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 สิเป็นเหี่ยวๆ เนี่ย กินบ่ได้ไปหนึ่งกับบ่อันเปื่อย เนี่ยอันนี้หัวไม้จ้ะ อันนี้หัวไม้ กินได้หัวไม้เนี่ย นี่อันนี้สุดจัดปัดพี่น้องเนี่ยสุดสิเป็นจังซี่
จะพอดีว่าพอดี นี่สุดเลย
นี่
อืม
ซ้ำนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วเลิกเติบแล้วเด้จ้ะ มึงหลุม เมื่อยแห้งเหรอ ถมกันจ้ะเนี่ย
นี่ครับผลงาน เงาหลุดๆอยู่คือแกงใหม่ละ
ใหญ่แห้งแล้วพี่น้อง ก้นหยากก้นฟ้าหลายจ้ะ ก็นี่ก็ถือว่า ได้หลายอยู่เพิ่งดินมันแห้ง พี่น้องจ้าก็ถือว่าได้อยู่มึงนะนี่จ้ะอันอันมันเทียนน่ะใหญ่สุดมันก็ซ้ำนี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าเครือมันก็ บ่ใหญ่เนาะเราก็เลือกเอาเครือที่ใหญ่ที่สุดล่ะจ้ะ ข้างล่างก็ได้แน่
อะไรมันหาคนนั้นมันลึกมันแข็ง
มันขุดยากจ้ะเลิกพร้อมเด้จ้ะตามที่ สาวผู้ให้พี่น้องเบิ่งล่ะจ้ะ
เที่ยวเข้าหมดแล้ว
จ้ะเพิ่นขายก็อย่าต่อเพิ่นเด้อ <laughs> มันขุดยากอีหลีพี่น้อง ที่น้องเห็นอยู่มันเลิกเพีย ซ้ำพี่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สาวผู้ฝากกดติดตามคันมักกะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้า ปลาพี่น้อง พี่น้องมึงปลา ปลาที่เฮาขุดยังน่ะ นี่แหละจ้ะ
ปลา ปลาละเมาะ
<laughs>